การปฏิรูปการปกครองในสมัยรัชกาลที่ห้า หนึ่ง เกิดจากภัยอันตรายที่มาจากการคุกคามของประเทศมหาอำนาจตะวันตก ถ้าคนไทยไม่มีการปรับปรุงตัวเองให้เจริญก้าวหน้าทัดเทียมกับอารยธรรมประเทศ อาจเป็นข้ออ้างที่ทำให้ชาติตะวันตกเข้ามาปกครองประเทศไทยได้ สอง การปกครองในระบบเก่าอาจอำนาจการปกครองบ้านเมืองตกอยู่ขุนนาง หนึ่ง การบริหารราชการแผ่นดิน จัดตั้งกระทรวง สิบสอง กระทรวง เพื่อให้การบริหารงานมีระบบระเบียบมากขึ้น รัชกาลที่ห้า ทรงรวมการปกครองส่วนกลางให้เป็นเอกภาพ ยกเลิกระบบไพร่และทาส เพื่อสร้างความเท่าเทียมในสังคม ทรงประกาศพระราชบัญญัติเลิกทาสและระบบค่อยค่อยๆหมดไปโดยไม่เกิดความขัดแย้ง สอง การ ศึกษาจัดตั้งโรงเรียนหลวงเช่นโรงเรียนพระตำหนักสวนกุหลาบ โรงเรียนเทพศิรินทร์เพื่อให้การศึกษาเป็นระบบ
สาม เศรษฐกิจ การเก็บภาษีระบบใหม่ ยกเลิกการเก็บภาษีแบบจังกอบและจัดตั้งกรมสรรพากรเพื่อรวบรวมรายได้เข้ารัฐ พัฒนาการคมนาคมการขนส่งเช่น การสร้างทางรถไฟสายแรกจากกรุงเทพไปนครราชสีมา และการขุดคลองต่างๆ สี่ การสาธารณสุข จัดตั้งรัฐจัดตั้งโรงพยาบาล โรงพยาบาลศิริราชเป็นโรงพยาบาลแห่งแรกในประเทศไทย ห้า ความสัมพันธ์ระหว่างประเทศ การเจรจาทางการทูตเพื่อป้องกันการล่าอาณานิคมรัชกาลที่ ห้า ทรงเจรจากับชาติตะวันตก การเดินทางไปยุโรป พระองค์เสด็จประพาสยุโรปสองครั้งเพื่อสร้างภาพลักษณ์ที่ดีของสยามในสายตาชาติตะวันตก หก การยุติธรรม ตั้งศาลยุติธรรมสมัยใหม่ ยกเลิกศาลของเจ้าเมือง และระบบจารีตประเพณีในการตัดสินคดีและตัวแทนที่ด้วยกฎหมายแบบตะวันตก การประมวลกฎหมายรวบรวมกฎหมายเป็นระบบโดยได้รับการช่วยเหลือจากนักกฎหมายชาวต่างประเทศ ผลกระทบของการปฏิรูป หนึ่ง ประเทศไทยสามารถรักษาเอกราชไว้ได้ท่ามกลางการล่าอาณานิคม โครงสร้างการปกครองและสังคมได้รับการให้ทันสมัยมากขึ้น เกิดการเปลี่ยนแปลงทางเศรษฐกิจและสังคมช่วยปูพื้นฐานสู่ยุคใหม่